ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขึ้นอ้อยเสร็จแล้วครับผม ก็มาที่โท 1 ครับ มาที่โท 1 ครับ มาดูรถครับ รถจอด โอ้ ไม่ได้ล้างเลยครับ จอดเลย จอดเลย เจ้าของขับรถอ้อย มาโท 1 ครับผม ขึ้นอ้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอ ช่วงนี้เขาก็ปล่อย 2 อยู่ครับ ปล่อยเคาน์เตอร์ 2 มันมีอยู่ห้าเคาน์เตอร์ครับ ผมเป็นเคาน์เตอร์ 1 ก็พรุ่งนี้ไปเขาก็อาจจะปล่อยถึง 3 4 ก็ได้ 3 4 ก็ไปนอนนั้นคืนหนึ่ง ก็ โอ้ โกดัง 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 ก็ถือว่าไปได้เร็วอยู่ครับ โกดังครับ มันเป็นแบบไหน ความผิดพลาดอะไร ยังไง โอ้ ไอ้ยืนใส่แว่นทำเท่ โอ้ ครับ สวัสดีครับ โอ้ เจอช่างเหลา ช่างเหลาทำไมมาตัดของเขาทิ้งทำไม ฮะ
มันเหลือ
มันเหลือ <laughs> เหล็กเหลือเลยตัดทิ้ง
ไม่ ตัดเอาตอ
ตอไหน
ตอนี่
เออ ตัดมาเดี๋ยวจะเอาไปทำเต็กอ้อยให้หมด อันไหนยาวๆ แล้วช่างนี่ยืนทำอะไรนี่นะ ฮะ โอ้ย ผมมาไม่เห็นทำงานเลย มาม้วนยาสูบแล้ว โอ้ ตายแล้ว ช่างเน่ง ไม่ได้ ไม่ได้ ทำแบบนี้ไม่ได้ ทำงาน ไปได้เร็วอยู่ครับ ใครอยากจะสร้างโกดังครับ ติดต่อได้ช่างบ้าน ស្រុកស្ដីចុះភ្លេចបាត់ อ๋อ บ้านละหอกครับ บ้านละหอกตะแบง ก็ไปถามผู้ใหญ่รู้จักอยู่ เพราะแกเป็นผู้ช่วย <laughs> โอ้ ใจเย็นๆ ช่างใจเย็น อย่าแย่งกันเชื่อม <laughs> โอ้ นี่เหล็กทำเต็กเยอะแยะเลยนี่ นี่ យកទៅធ្វើ យកទៅអុកដាក់เต็ก ច្រើនឡើង โอ้ เหล็กเยอะแยะเลยครับ โอ้ นี่โกดังนี่ไม่นานตัว เดี๋ยวก็ได้มุงแล้วนี่ อ๋อ นี่แบบหนากัดเลย
กัดยังต่อ มันพอ มันพอ ต้องติ้งทำไมติด
เดะ
นี่
អូ រួតអាកណាលទៀត បើចោះវាអានោះណ ហាងណាពីណ อ๋อ ช่างบอกว่าต้องใส่ตรงกลางอีกครับ ถ้างั้นมันห่างเกิน โกดังจอดรถ นี่แหละ ไอ้ตอนแรกก็กลัวจะสูง พอทำไปทำมาไม่สูงแล้วทีนี้ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อ <laughs> ช่างว่างั้น ช่างบอกว่ายาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อ ก็ผสมกันไป อันไหนเศษขี้เหร่ขี้เหร่ เดี๋ยวเก็บเอาไปทำเต็กอ้อยรถให้หมด โอ้ เนื้อมตะนองนูหนอ กว่าจะขาดหมดก็หมดลวดออกไปเป็นกล่อง
เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันเลย
<laughs> ตัดเหล็กอยู่ครับ แล้วใครขับรถไถอ่ะ
ฮะ
ใครขับรถไถอ่ะ
รถไถจอด
จอดไม่มีงานบ่ เอ้ารถแมคโครไม่มีงานบ่
ยัง
อ๋อช่วงนี้แมคโครจอดเหรอ อ๋อ
ทำไอ้นั่นใหม่
ทำอะไรอ่ะ แมคโครทำฟัน
ทำฟัน
ทำฟันเป็นอาทิตย์เป็นนั่นวะ
ไม่เอาไปเชื่อมไอ้นั่นใหม่ด้วย
เชื่อมอะไร
เมื่อกี้มันฉีกหมดแล้ว
ฉีกหมดแล้ว งัดอะไรฉีกหมดอ่ะ ช่างหนึ่งช่างหนึ่ง เอาทำไม <laughs> ทำไมตรงนี้มันได้เป็น ได้เลื่อนเกือบจะพ้นใน ตอหม้อนี่ โอ้เขาดึงเชือกยังไงมันเบี้ยวนี่ เกือบจะพ้นในตอหม้อเลยนี่ เชือกมันติดอะไรหรือเปล่าเหลา <laughs> เอ๊ะ วันนั้นก็ดึงด้วยกันเนี่ยไม่ใช่นี่เหลา เออดึงด้วยกันเนี่ยทำไมมันเบี้ยวได้ยังไงเนี่ย
สงสัยลมมันพัด
โอ้ลมมันพัด <laughs> โอ้ เอ๊ะดึงด้วยกันเนี่ยทำไมมันเบี้ยวได้ผมก็ไม่เข้าใจเลย
ดึงยาวเกินแล้วเอ็นมันหย่อน
เอ็นมันหย่อน โอ้ ดูอะ ทำไมมันเบี้ยวไอ้ต้นใกล้ช่างเน่งนั่นก็เบี้ยวเหมือนกันเนี่ยนั่นน่ะ โอ้ยเทตอหม้อยังไงไม่ได้ <laughs> ก็ยังดีเดี๋ยวถมดินไปก็พอดีเนาะ
ถมดินก็หาย
นั่นแหละถมดินก็หายมองไม่รู้หรอก <laughs> ข้างหลังก็เป็นเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง ดูข้างหลังนี่ โอ้ข้างหลังก็เหมือนกันครับ โอ้ไม่มีได้อยู่ตรงกลางเลย มีแต่ได้อยู่แต่มุม กินข้าวเที่ยงยัง ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กิน เป็นไร
เข้าหู
มดเข้าหู โอ้ ไหนดูให้ดิ อะไรอ่ะ โอ้ นี่ ขวดเอ็มร้อย <laughs> นี่ โอ้ย ขวดเอ็มร้อยมันเข้าหูได้ยังไงอ่ะ โอ้ <laughs> สำหรับคลิปนี้บายบายครับผม คอยติดตามคลิปต่อไปครับ มาดูช่างทำโกดังครับ